สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่า ยิ่งใหญ่ ซับซ้อน แล้วก็อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งด้วยซ้ำนั่นคือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ใช่ค่ะ
โดยข้อมูลหลักๆของเราวันนี้มาจากบทความ What was the Holy Roman Empire?
ค่ะ ก็ภารกิจเราวันนี้ก็คือจะมาลองย่อยลองกลั่นดูนะคะว่า ไอ้จักรวรรดิที่อยู่มาเป็นพันปีเนี่ยเออจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ครับ
ลักษณะเฉพาะตัวมันเป็นยังไง แล้วทำไมมันอยู่ได้นานขนาดนั้น ทั้งที่เอ่อโครงสร้างมันดูไม่เหมือนรัฐรวมศูนย์อำนาจที่เราคุ้นๆกันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรเปิดประเด็นได้ดีเท่าคำพูดคลาสสิกสุดๆ ของวอลแตร์แล้วล่ะครับ ที่บอกว่าจักรวรรดินี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่โรมัน แล้วก็ไม่ใช่จักรวรรดิ
อือหือ ฟังดูขัดแย้งในตัวเองมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ขัดแย้งมาก วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกัน ตั้งแต่จุดกำเนิดเลย โครงสร้างเป็นยังไง มีความขัดแย้งอะไรสำคัญสำคัญบ้าง จนถึงตอนจบเลยครับ เพื่อหาคำตอบกัน จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นี่เอ่อพื้นที่มันกว้างใหญ่มากนะครับ ในยุโรปกลาง
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้ก็กินพื้นที่หลายประเทศเลย ทั้งเยอรมนี ฝรั่งเศส ออสเตรีย สวิส อิตาลี เช็ก อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม และที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ระยะเวลาที่มันดำรงอยู่
อืม อันนี้น่าทึ่งจริงค่ะ คือตั้งแต่เราๆปีคศ แปดร้อย
แปดร้อย
ใช่ค่ะ ลากยาวไปจนถึง พันแปดร้อยหก
โห พันกว่าปี
พันปีนิด ๆ เลยค่ะ นานมาก
แต่จุดสำคัญเลยที่เราต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆคือมันไม่ใช่เอ่อรัฐที่รวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนประเทศสมัยนี้
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนเครือข่ายเหรอครับ แบบซับซ้อน
ใช่ค่ะ เป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนมากของพวกราชอาณาจักรเล็ก ๆ อาณาจักรดุก แล้วก็นครอิสระเมืองต่างๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ ที่แบบรวมตัวกันอยู่หลวมๆมากกว่า
ๆ รวมกันหลวม
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่เอ่อเป็นลักษณะเฉพาะมาก ๆ เลยก็คือ โดยหลักการนะคะตำแหน่งจักรพรรดิเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
ๆ อ๋อ เลือกตั้งไม่ใช่สืบสายเลือด
ใช่ค่ะ โดยกลุ่มเจ้าผู้ครองแคว้นที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ใช่การสืบทอดทางสายเลือดโดยตรงเหมือนเออราชวงศ์ส่วนใหญ่ในยุโรป
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นจุดต่างที่ชัดเจนมาก
ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่คำพูดของวอลแทร์นิดหนึ่งครับ ที่ว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่โรมัน ไม่ใช่จักรวรรดิอันนี้มันดังมาก แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีความซับซ้อน แล้วก็คนมักจะเข้าใจผิดกันไปเยอะใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก จริง ๆ วอลแทร์พูดประโยคนี้ในศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ แล้วเขาก็หมายถึงสถานการณ์เฉพาะช่วงศตวรรษที่ สิบสี่
อ๋อแค่ช่วงนั้น
ใช่ค่ะ ตอนที่พวกราชวงศ์ที่แย่งบัลลังก์จักรพรรดิกัน เริ่มแบบไม่ค่อยสนใจดินแดนอิตาลีแล้ว ซึ่งอิตาลีเนี่ยแหละเคยเป็นหัวใจของความเป็นโรมัน
ครับครับ
แต่ว่านักประวัติศาสตร์ยุคหลังๆอะค่ะ ศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่เขากำลังมองหาต้นแบบรัฐชาติเยอรมันอยู่
อืม
ไม่สมประกอบ ซึ่งเอ่อมันก็คลาดเคลื่อนจากเจตนาเดิมไปพอสมควรเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนหยิบมาใช้ผิดบริบทเพื่อจะไปสนับสนุนแนวคิดเรื่องรัฐชาติสมัยใหม่ของตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มจริง ๆ กันดีกว่าครับว่า รากฐานของจักรวรรดิที่ซับซ้อนขนาดเนี้ยมันก่อตัวมาได้ยังไง
ค่ะ จุดกำเนิดที่เอ่อคนมักจะอ้างถึงกันบ่อยๆ ก็คือเหตุการณ์วันคริสต์มาสปีคริสตศักราช แปดร้อย
วันคริสต์มาสเลย
ใช่ค่ะ วันนั้นพระสันตะปาปาลีโอที่ สาม ที่โรม ท่านก็สวมมงกุฎให้กับพระเจ้าชาร์เลอมาน กษัตริย์ชาวแฟรงก์ผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
ให้ดำรงตำแหน่ง Imperator Romanorum หรือจักรพรรดิแห่งชาวโรมันนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจักรวรรดิโรมันตะวันตกเดิมมันก็ล่มไปนานแล้วนะครับสามศตวรรษก็กว่า
ใช่ค่ะ ล่มไปนานแล้ว
การทำแบบนี้ก็เหมือนกับเออประกาศฟื้นฟูตำแหน่งจักรพรรดิฝั่งตะวันตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็พร้อมๆกันก็เหมือนตอกย้ำบทบาทของพระสันตะปาปาด้วย ว่าเป็นคนสถาปนาจักรพรรดินะ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่ามีบริบทที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องรู้คือ ณ เวลานั้นนะคะ ยังมีจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบแซนไทน์อยู่นะคะ
อ๋อ ยังมีอยู่
ค่ะ มีศูนย์กลางอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลแล้วก็มีจักรพรรดิของเขาปกครองอยู่แล้วด้วย การที่ชาเลมานกับพระสันตะปาปามาอ้างสิทธิ์ในนามจักรพรรดิโรมันที่ฝั่งตะวันตกเนี่ย ก็เลยเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เอ่อท้าทายมาก ๆ แล้วก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมากค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วพอหลังยุคพระเจ้าชาลมาล่ะครับ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เป็นไงต่อ
อ๋อ พอชาลมานสิ้นพระชนม์ไป จักรวรรดิที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นก็เอ่อเริ่มมีการแบ่งแยกกันค่ะ สุดท้ายก็ถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ
สามส่วน
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบคร่าวๆ ก็เหมือนเป็นฝรั่งเศส เยอรมนี แล้วก็อิตาลีในปัจจุบัน ความเป็นหนึ่งเดียวมันก็เริ่มจางๆไป
เริ่มก็มีความพยายามจะรวบรวมอำนาจกลับมาอีกครั้ง
มีค่ะ ในเวลาต่อมาพระเจ้าออตโตที่หนึ่งซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรแฟรงก์ตะวันออก หรือเยอรมนีในอนาคตนะคะ ท่านก็สร้างความเข้มแข็งขึ้นมาได้
ครับ
แล้วก็ขยายอำนาจควบคุมไปถึงดินแดนเยอรมันกับอิตาลีตอนเหนือ จนกระทั่งปี เก้าร้อยหกสิบสอง ท่านก็ได้รับการสวมมงกุฎเป็นจักรพรรดิโดยพระสันตะปาปาเหมือนกัน
อ๋อ ปี เก้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์หลายคนก็จะมองว่าจุดนี้แหละคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในฐานะองค์กรการเมืองที่เป็นสืบทอดต่อเนื่องกันมาจริง ๆ จังๆอะค่ะ
พอจักรวรรดิเริ่มมีรูปร่างชัดเจนขึ้นแล้ว โครงสร้างข้างในพลวัตอำนาจมันเป็นยังไงครับ เห็นว่ามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับศาสนาจักร โดยเฉพาะกับพระสันตะปาปา
ใช่เลยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิกับพระสันตะปาปานี่เอ่อต้องบอกว่าตึงเครียดกันเป็นช่วงๆเลย โดยเฉพาะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นี่มีเรื่องใหญ่เลยค่ะ เรียกว่า ข้อขัดแย้งเรื่องการสวมมงกุฎหรือ investiture controversy
ครับ ชื่อดูยากจัง มันคือเรื่องอะไรครับ
หลักๆ เลยก็คือเถียงกันว่าใครมีอำนาจสูงสุดในการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญสำคัญทางศาสนา อย่างเช่นพวกบิชอปอะค่ะ จักรพรรดิหรือพระสันตะปาปา
อ๋อ แย่งอำนาจกันแต่งตั้งคน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วผลของความขัดแย้งครั้งนี้มันส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจยังไงบ้างครับ
ผลสำคัญเลยก็คืออำนาจของจักรพรรดิทั้งทางศาสนาและทางโลกโดยรวมๆเนี่ยมันอ่อนแอลงค่ะ เมื่อเทียบกับอำนาจของพวกเจ้าชาย ขุนนางที่ปกครองดินแดนต่างๆ ในจักรวรรดิ
อืม
พูดง่ายๆคือความขัดแย้งครั้งนี้ยิ่งทำให้เกิดการกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางมากขึ้นไปอีก
ซึ่งก็น่าจะโยงกับระบบการเลือกตั้งจักรพรรดิที่เราคุยกันตอนแรกด้วยใช่ไหมครับว่าทำไมระบบนี้ถึงเกิดขึ้นแล้วก็มีความสำคัญ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การที่อำนาจจักรพรรดิไม่ได้แข็งแกร่งเบ็ดเสร็จ แล้วก็ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากเจ้าครองแคว้นต่างๆ เนี่ย มันก็เลยทำให้ระบบการเลือกตั้งโดยกลุ่มเจ้าครองแคว้นต่างๆ หรือที่เรียกว่าคณะผู้คัดเลือก Prince Electors ค่อยๆ พัฒนาขึ้นมาจนชัดเจนในราวศตวรรษที่ สิบสาม
ครับผม แล้วก็มีเอกสารสำคัญมายืนยันระบบนี้ให้เป็นทางการด้วย
มีค่ะ สำคัญมากด้วย นั่นคือ โองการทองคำหรือ Golden Bull ในปี หนึ่งสามห้าหก
องค์การทองคำ
ใช่ค่ะ เอกสารนี้จะกำหนดกฎเกณฑ์ กระบวนการเลือกตั้งจักรพรรดิไว้เลย ชัดเจนมาก อันนี้สำคัญเพราะมันตอกย้ำว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นระบอบกษัตริย์แบบเลือกตั้งนะ
ครับ
ป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นแบบสืบสายเลือด รวมศูนย์อำนาจเหมือนฝรั่งเศสหรืออังกฤษ ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ บางตระกูลอย่างฮับสบูร์กเนี่ยจะรักษาตำแหน่งจักรพรรดิไว้ได้นานมากๆก็ตาม
ฟังดูแล้วโครงสร้างอำนาจมันซ้อนกันไปมาจริง ๆ ครับ มีทั้งจักรพรรดิมีทั้งเจ้าครองแคว้นต่างๆ แล้วเออมันทำงานร่วมกันยังไงเหรอครับ
มีคำอธิบายที่น่าสนใจจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ชื่อชอนดันวูดดี้เขาอธิบายว่าอำนาจมีการซ้อนทับและกระจายอำนาจ
ซ้อนทับและกระจายอำนาจ
ใช่ค่ะ คือ power was both nested and decentralized หมายความว่าสิทธิ์ต่างๆ อภิสิทธิ์ต่างๆ ของสมาชิกในจักรวรรดิเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชาย เมืองอิสระขุนนางอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันได้รับการค้ำจุนจากการเป็นส่วนหนึ่งของระบบจักรวรรดิที่ใหญ่กว่า แต่ในขณะเดียวกันพวกสมาชิกเหล่านี้ก็พยายามสุดๆ ที่จะจำกัดอำนาจของจักรพรรดิไม่ให้มีอำนาจรวมศูนย์มากไป เพื่อรักษาอำนาจและอิสระของตัวเองไว้ด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นระบบถ่วงดุลอำนาจที่ซับซ้อนนะครับ ทุกคนได้ประโยชน์จากการมีกรอบใหญ่นี้อยู่ แต่ก็ไม่อยากให้ศูนย์กลางมาคุมตัวเองได้หมด
ใช่เลยค่ะ อธิบายได้เห็นภาพเลยอาจจะเหมือนสโมสรใหญ่ ๆ ที่ทุกคนเป็นสมาชิกเพื่อได้สิทธิประโยชน์บางอย่าง แต่ก็คอยระวังไม่ให้ประธานสโมสรมีอำนาจมากเกินไปอะไรทำนองนั้น
ครับ
พอเข้าสู่ยุคใหม่ตอนต้นประมาณปลายศตวรรษที่ สิบห้า ก็เริ่มมีสถาบันที่เป็นทางการมากขึ้นนะคะ เช่นสภาจักรวรรดิหรือ Reichstag
ไรช์ทาก
ใช่ค่ะที่จักรพรรดิเจ้าชาย ตัวแทนเมืองต่างๆ มาประชุมต่อรองนโยบายกัน แล้วก็มีศาลของจักรวรรดิด้วย
แต่ถึงจะมีสถาบันพวกนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะแบบหลวมตัวกันหลวมๆของดินแดนเป็นร้อยๆ แห่งอยู่ดี
อำนาจ
อืม
คือระบบมันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่ออำนาจส่วนกลางมันไม่ได้แข็งแกร่งจนเกินไปนั่นเองค่ะ
เข้าใจครับ แล้วในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ด้วย ทำให้จักรวรรดิดูเหมือนจะเอ่อเน้นไปทางเยอรมันมากขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นจักรวรรดิเริ่มสูญเสียอิทธิพลในดินแดนเบอร์กันดี แล้วก็อิตาลีไปเยอะ ทำให้ศูนย์กลางและดินแดนส่วนใหญ่มันเทมาทางพื้นที่ที่ใช้ภาษาเยอรมัน
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณดันวูดดี้ก็ย้ำว่ามันผิดที่จะคิดว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เป็นของเยอรมัน พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของระบบจักรวรรดิไม่ใช่ชาติ
อ๋อ คือคนยุคนั้นยังไม่ได้คิดแบบชาติเยอรมันสมัยใหม่
ใช่ค่ะ เขายังไม่ได้มีสำนึกความเป็นชาติแบบนั้น เขามองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างจักรวรรดิที่ใหญ่กว่า ซึ่งมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาษาอยู่เยอะมากค่ะ
เข้าใจโครงสร้างที่มันซับซ้อนและกระจายตัวแล้วครับ ทีนี้ถ้ามองเรื่องความขัดแย้งใหญ่ ๆ บ้าง ที่มันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างนี้แรงๆเลย มีเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
ความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่เอ่อสั่นสะเทือนรากฐานจักรวรรดิมาก ๆ เลยก็คือการปฏิรูปศาสนาตอนต้นศตวรรษที่ สิบหก ที่นำโดยมาร์ตินลูเทอร์ค่ะ
อ๋อ ลูเทอร์
ใช่ค่ะ การเกิดขึ้นของนิกายโปรเตสแตนต์นี่สร้างความแตกแยกทางศาสนาแบบลึกซึ้งไปทั่วยุโรปเลย แล้วก็แน่นอนว่าส่งผลกระทบแรงมากในจักรวรรดิด้วย
ตอนนั้นจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ซึ่งเป็นคาทอลิกเข้มแข็งเลย พยายามจะหยุดโปรเตสแตนต์แต่ก็เอ่อไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
ไม่สำเร็จค่ะ ความพยายามของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า ที่จะรักษาเอกภาพทางศาสนาภายใต้คาทอลิกเนี่ยล้มเหลว เกิดสงครามศาสนาในจักรวรรดิหลายครั้งเลยค่ะ
ครับ
จนสุดท้ายท่านก็คงจะเหนื่อยหน่ายกับความขัดแย้งมากๆ ก็เลยสละราชสมบัติไปในปี หนึ่งห้าห้าแปด
แล้วดูเหมือนว่าไอ้ความขัดแย้งทางศาสนานี่แหละ จะเป็นชนวนให้เกิดสงครามที่ใหญ่กว่าเดิมอีก
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสงคราม สามสิบ ปี
สามสิบ ปี
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งหกหนึ่งแปด ถึง หนึ่งหกสี่แปด อันเนี้ยเป็นสงครามที่แบบทำลายล้างมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรปเลย จุดเริ่มต้นมันมาจากการลุกฮือต่อต้านการปกครองของราชวงศ์ฮับสบูร์ก ซึ่งเป็นคาทอลิกแล้วก็ครองตำแหน่งจักรพรรดิอยู่นะคะ
ครับ
ในแคว้นโบฮีเมีย แล้วความขัดแย้งมันก็บานปลาย ดึงมหาอำนาจอื่น ๆ ในยุโรปเข้ามารบกัน กลายเป็นสงครามระดับทวีปเลยค่ะ ยาวนานมาก
แต่สุดท้ายสงครามที่โหดร้ายนี้ก็จบลงด้วยสนธิสัญญาสันติภาพเวสต์ฟาเลีย ปี หนึ่ง หกสี่แปด
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายคนมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของยุโรปเลย
ใช่ค่ะ สันติภาพเวสต์ฟาเลียเนี่ยนอกจากจะจบสงคราม สามสิบ ปีแล้ว ยังเป็นการยอมรับความหลากหลายทางศาสนาในจักรวรรดิด้วยทั้งคาทอลิก ลูเทอแรน คาลวินิสต์
อ๋อ ยอมรับความต่าง
ค่ะ แล้วก็เป็นการยืนยันอำนาจของเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ให้มากขึ้นไปอีก มันก็นำไปสู่ช่วงเวลาที่เอ่อค่อนข้างสงบสุข มีเสถียรภาพ ยาวนานพอสมควรเลยนะคะสำหรับจักรวรรดิ
น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนว่าถึงจะผ่านวิกฤตใหญ่ ๆ มา จักรวรรดิที่ดูเหมือนจะเปราะบางเนี่ย ก็ยังปรับตัวและก็อยู่ต่อไปได้อีกนานเลย
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ แล้วตามมุมมองของคุณดันวูดี้เนี่ย ช่วงหลังสันติภาพเวสต์ฟาเลียไปจนถึงต้นศตวรรษที่ สิบแปด ถือเป็นช่วงที่ระบบของจักรวรรดิมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะ
เหลือเชื่อเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในแง่ของการรักษาสันติภาพภายใน การจัดการข้อพิพาทระหว่างสมาชิก การให้กรอบการทำงานร่วมกัน คือช่วงนั้นแทบไม่มีใครคิดเลยว่าจักรวรรดิที่อยู่มาเป็นพันปีเนี่ยกำลังจะจบลง
แล้วอะไรล่ะครับ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จักรวรรดิที่อยู่ยงคงกระพันมานานขนาดนี้ต้องล่มสลายไป
ปัจจัยชี้ขาดเลยก็คือการขึ้นมามีอำนาจของนโปเลียนโบนาปาร์ตในฝรั่งเศสค่ะ ช่วงเปลี่ยนเข้าศตวรรษที่ สิบเก้า
นโปเลียนนี่เอง
ใช่ค่ะ นโปเลียนเนี่ยมีความทะเยอทะยานสูงมาก เขาต้องการสร้างระเบียบใหม่ในยุโรป แล้วก็มองว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่แต่ดูอ่อนแอเนี่ย เป็นทั้งอุปสรรคแล้วก็เป็นเป้าหมายที่เย้ายวน
ครับ
เขาถึงกับประกาศตัวเป็นชาเลมานคนใหม่เลยนะคะ แล้วก็เริ่มแผ่อิทธิพลทางทหารเข้ามาในดินแดนจักรวรรดิ
แล้วนโปเลียนก็อยากได้ตำแหน่งจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย
มีความต้องการแบบนั้นค่ะ แต่ว่าตอนที่นโปเลียนจะทำสำเร็จ จักรพรรดิฟรังซิสที่สองของราชวงศ์ฮับสบูร์กซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้าย
องค์สุดท้าย
ใช่ค่ะ ท่านตัดสินใจชิงลงมือก่อนเลย ปี หนึ่งแปดศูนย์หก ท่านประกาศสละตำแหน่งจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ประกาศยุบจักรวรรดิลงอย่างเป็นทางการเลย
เอ้า ยุบเองเลย
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้นโปเลียนมาอ้างสิทธิ์ในตำแหน่งที่มันทรงเกียรติแล้วก็เก่าแก่นี้ได้ ก็ถือเป็นการปิดฉากประวัติศาสตร์พันกว่าปีของจักรวรรดิลงไปเลยค่ะ
โอ้เป็นการปิดฉากที่น่าทึ่ง แล้วก็เป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่เอ่อเฉียบขาดเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอมองย้อนกลับไปทั้งหมดเลย เราควรจะทำความเข้าใจมรดกของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ยังไงดีครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับภาพจำจากคำพูดวอลแทร์หรือมุมมองที่ว่ามันเป็นรัฐที่ล้มเหลว
ก็อย่างที่คุยกันไปตอนต้นนะคะ การมองว่าจักรวรรดิล้มเหลวเนี่ยมันมักจะเกิดจากการที่เราเอาไม้บรรทัดของรัฐชาติสมัยใหม่
ครับ
ที่ต้องรวมศูนย์อำนาจ มีพรมแดนชัดเจน มีเอกภาพทางวัฒนธรรมอะไรแบบนั้น ไปตัดสินองค์กรทางการเมืองในอดีต ซึ่งลักษณะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
แต่ในความเป็นจริง การที่จักรวรรดิที่อำนาจมันกระจายตัวสูงขนาดเนี้ยสามารถอยู่มาได้ตั้งพันกว่าปี
ใช่ค่ะ
ผ่านความขัดแย้งภายใน ภัยคุกคามภายนอก มาได้ตั้งมากมาย ก็น่าจะถือเป็นความสำเร็จในแบบของมันเองหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่คุณดันวูดี้เน้นเลย จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่เหมือนฝรั่งเศสยุคนโปเลียน หรือเยอรมนียุคบิสมาร์ก
ครับ ไม่เหมือน
ค่ะ มันไม่เคยพยายามจะเป็นแบบนั้น แต่มันคือสิ่งต่างประเภท คือ a different kind of thing มันเป็นสมาพันธรัฐที่หลวมมาก ๆ ยึดโยงกันด้วยประเพณีเก่าแก่ ความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างราชวงศ์ต่างๆ แล้วก็มีระบบกฎหมาย มีแนวคิดทางการเมืองบางอย่างที่ใช้ร่วมกัน
สรุปได้ว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เป็นองค์กรการเมืองที่ซับซ้อน ยืนยาว ลักษณะเด่นคือการกระจายอำนาจ และก็มักจะถูกเข้าใจผิดได้ง่ายๆ
อืม ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ ทั้งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่โรมัน หรือไม่ใช่จักรวรรดิในความหมายที่เราคุ้นเคยกันเป๊ะๆ แต่ระบบการถ่วงดุลอำนาจระหว่างจักรพรรดิที่มาจากการเลือกตั้ง กับดินแดนต่างๆ เนี่ย ก็ทำให้มันเอ่อทำงานได้มีประสิทธิภาพในแบบของมันเอง มานานเป็นศตวรรษศตวรรษเลย
ใช่เลยค่ะ ก็หวังว่าการคุยกันของเราวันนี้นะคะ จะช่วยให้เอ่อเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นรอบด้านมากขึ้น เกี่ยวกับหน้าประวัติศาสตร์ยุโรปที่สำคัญมากๆ แต่ก็อาจจะดูสับสนอยู่ไม่น้อยเรื่องนี้ค่ะ
แน่นอนครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็น่าค้นหาจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันไป มีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองออกไปคิดต่อไหมครับ
ค่ะ ก็เมื่อเราพิจารณาถึงธรรมชาติของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อำนาจมันกระจายตัว แต่ก็อยู่ได้นานมาก มันก็ทำให้เราตั้งคำถามได้ว่า เอ๊ะมีบทเรียนอะไรบ้างที่เราอาจจะเอามาเปรียบเทียบ หรือปรับใช้กับการทำความเข้าใจโครงสร้างทางการเมืองในยุคปัจจุบันได้บ้าง
อืม น่าสนใจครับ
โดยเฉพาะในโลกที่เราเห็นทั้งรัฐชาติสมัยใหม่ ที่พยายามรวมศูนย์อำนาจ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีความพยายามสร้างองค์กรที่มันเหนือชาติขึ้นมา หรือระดับภูมิภาคที่ต้องจัดการกับความหลากหลายเยอะแยะไปหมด
ครับ
จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันให้แง่คิดอะไรเกี่ยวกับความสมดุล ระหว่างความเป็นเอกภาพกับความหลากหลายในการปกครองได้บ้างหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อค่ะ